สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชม THE PAYAKORN ค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่พยากรณ์ดวงชะตาครึ่งเดือนแรกในเดือนพฤษภาคม เป็นช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนะคะ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทีมงาน THE PAYAKORN และท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในคลิปต่อไปด้วยค่ะ อย่างคลิปนี้ขอสักพันไลค์นะคะ การดูดวงเป็นเพียงแนวทางและเป็นเกณฑ์ที่น่าจะเกิดขึ้น อยากให้ผู้ที่มารับฟังปรับใช้ให้เหมาะสมกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณค่ะ รู้ไว้ก่อนจะได้ป้องกันได้ทันนะคะ งั้นมาเริ่มกันเลยค่ะ และคิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ หากท่านใดยังไม่ทราบลัคนาราศีเกิดของตัวท่านเองก็สามารถดูวันเกิดของท่านเทียบกับวันที่อยู่ปกหน้าคลิปได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยค่ะว่าดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมนี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรมาฟังกันเลยค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 นี้ ชาวราศีกรกฎการงานมีอุปสรรคอยู่บ้าง เนื่องจากดาวหลายดวงอยู่ในเรือนการงาน แต่ก็ดีกว่าเดือนก่อนค่ะ ส่วนด้านการเงินเป็นจุดไฮไลท์ของชาวราศีกรกฎเลยค่ะ ยังไงมาเริ่มลงลึกในแต่ละเรื่องกันนะคะ เริ่มกันที่เรื่องงานก่อนค่ะ การงานเนื่องจากมีดาวหลายดวงมารุมมาตุ้มกันในเรือนการงานของคุณ งานจะเยอะปัญหาก็จะยังมี แต่งานก็จะสำเร็จได้ดีค่ะ เรื่องที่คุณรอคอยในด้านการงาน จะมีแนวโน้มที่ดี พวกเอกสารลุ้นว่าโปรเจกต์นี้เสนอผ่านหรือไม่ สิ่งที่รอคอยจะออกผลมาในช่วงครึ่งเดือนนี้ค่ะแล้วผลที่ออกมาคุณก็จะพอใจด้วย การงานเป็นช่วงที่คุณต้องอาศัย connection เก่าๆ หรือมีความรู้ประสบการณ์ที่สั่งสมมานำมาใช้แก้ปัญหาหรือขยับขยายธุรกิจของคุณ จะมีไอเดียโปรเจกต์ใหม่ๆ เรื่องการงาน แล้วก็มีหัวด้านการแก้ปัญหาได้ดีขึ้น ปัญหาจะถูกแก้ไขและจบปัญหาลงได้ในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะผลงานช่วงนี้ถือว่าเป็นที่น่าพอใจทั้งหัวหน้าลูกค้าและตัวท่านเองก็จะรู้สึกพอใจค่ะ การเจรจาต่อรองเรื่องงานก็จะประสบผลเป็นที่น่าพอใจ ด้วยความใช้ connection และประสบการณ์เก่าๆที่สะสมมาในช่วงนี้ รวมถึงปัญหาการงานต่างๆที่ยาวนานต่อเนื่องมาจะสามารถจบลงได้ในช่วงเดือนนี้ค่ะ การงานก็จะมีเรื่องให้ระวังอยู่สักนิดในเรื่องของคนหรือบริวาร เพื่อนร่วมงาน หุ้นส่วน ดังนั้นอย่าวางใจใคร อย่ามั่นใจใครมากจนเกินไป เพราะงานไม่ได้มีปัญหาจากคุณ แต่ส่วนใหญ่แล้วงานจะมีปัญหาจากคนอื่นๆที่เพิ่มปัญหาให้คุณมาตามแก้ ยังไงอยากจะให้รอบคอบ ตรวจทานให้ดีก่อนค่ะ มาต่อกันที่เรื่องเงินนะคะ การเงินของชาวราศีกรกฎ ดาวที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภยังเดินเป็นเกษตราธิบดี โชคลาภในเรื่องของการเงินจะได้เงินจะได้ของฟรี มีโอกาสที่จะได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่จากจังหวะงานที่มีเข้ามาค่ะ การเงินถือว่าหมุนได้ดี คนที่เคยติดขัดมาในช่วงก่อนหน้านี้ จะมีดาวอาทิตย์ดาวการเงินโคจรเป็นมหาอุด คุณจะพ้นวิกฤตค่ะ ธุรกิจการค้าค้าขายจะดีมากขึ้น มีกำไรมากขึ้นอย่างที่ใจต้องการ เป็นช่วงที่ได้รับข่าวดีด้านการเงิน เงินจะเป็นที่น่าพอใจ เป็นจำนวนที่คุณรู้สึกว่าหายเหนื่อยคุ้มกับที่อดทนมาค่ะ สำหรับด้านการค้าถือว่าช่วงนี้มีกำไรดี ถ้าใครที่ต้องการเสี่ยงโชคก็ได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้มีดวงค่ะ ด้านความรักคนโสดโดดเด่นมาก จีบใครก็มีโอกาสจีบติด คนมีคู่จะช่วยเหลือกันได้ดี แต่ต้องระวังแฟนเครียดนะคะ ดูแลกันไปควรพาไปเที่ยวบ้างค่ะ ด้านสุขภาพระวังเรื่องระบบทางเดินหายใจ ภูมิแพ้ แพ้อากาศ แพ้ฝุ่น สำหรับผู้สูงอายุอยากให้ระวังเป็นพิเศษเรื่องโควิดค่ะ สำหรับนักเรียนนักศึกษาในด้านการเรียนช่วงนี้มีอุปสรรคนิดนึง อุปสรรคด้านการสอบ ยังไงต้องมีสมาธิดีๆ ช่วงนี้รู้สึกขาดสมาธิไปหน่อย หรือว่าเรียกว่าขาด passion ในการเรียนก็ว่าได้ค่ะ ยังไงต้องหาแรงบันดาลใจใหม่ๆนะคะ สรุปช่วงครึ่งเดือนแรกของชาวราศีกรกฎเน้นไฮไลท์ว่าจะได้ข่าวดีในเรื่องของการเงิน เงินที่คุณรอคอยก็จะมาแล้ว รายได้ที่คุณหวังก็จะเพิ่มขึ้น แล้วก็แถมจะมีโชคลาภในช่วงนี้ด้วยค่ะ คร่าวๆเท่านี้ค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎ รับความเฮงความปังแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง The PAYAKORN เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆแบบนี้ในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ